วิธีการเย็บลายซิกแซกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเอาเข็มขึ้นทุกครั้งก่อนที่เราจะหมุนหรือว่าปรับนะคะ ตามลายซิกแซกนะคะ ถ้าเป็นสีดำเราก็จะหมุนไปที่ ตามตัวเลขเลยนะคะ ให้ตรงกับตรงจุดเลยนะคะ เลข3เลยนะคะ แล้วก็ปรับความถี่ห่างตามชอบได้เลยนะคะ ตรง วนจักรก็จะมีเส้นปะให้เนาะเย็บเสร็จออกมาเรียบร้อยก็จะได้แบบประมาณแบบนี้นะคะ โหมด SS แล้วปรับยังไงนะคะ หมุนไปให้สุดเลยจ้า กดดัน ได้แล้วนะคะ จะได้ SS จะเป็นโหมดข้างในนะคะ เราจะเลือกลายที่ 22 ค่ะ เอาให้ตรงกับเส้นจุดข้างบนเลยนะคะ ปรับเย็บตามชอบได้เลยนะคะ ขนาดนะคะ ตามชอบเลยค่ะ คลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ มีที่เก็บได้ตรงหัวจักรนะคะ แล้วก็ยกดิ้นผีจะอยู่ตรงใต้ฐานจักรนะคะ